สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย และก็เอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสุผู้สุคนนะครับเด้อ ตอนนี้ <coughs> เดินทางมาหากะฮอด ปตท. ครับ ปตท. ปราสาทนะครับเด้อ ปตท. ปราสาท หมู่พวกจักไปฮอดไสล่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเสียเวลาจอดนอนพักผ่อนแน่นะพี่น้อง ก็เลยมาคันเดียวครับตอนนี้ครับ หมู่พวกจักสิฮอดไสยังบ่ฮู้อยู่ครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ขณะนี้เวลาจะ 4 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง 4 ทุ่มแล้ว ลุงตู่อยู่ผู้เดียวบัดนี้ครับ โอ้ย บ่ไหวพี่น้อง จอดนอนพัก ก็เลยบ่ฮู้ว่าหมู่พวกสิฮอดไสแล้วครับ โทรไปในไลน์กลุ่มก็ยังบ่มีไผรับอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้แวะปั๊มน้ำมัน ปตท. ปราสาทครับ พักโยก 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 อีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ถ่ายทอดบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆ ครับพี่น้อง รายงานความเคลื่อนไหวครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม ลุงตู่อยู่ผู้เดียวโคโลครับ ปั๊มน้ำมัน ปตท. ปราสาทครับพี่น้อง ฮะ ยังไม่หิว ยังไม่หิว
รถกำลังมา 13 โล
ฮะ
ป๋านายว่า 13 โล
อยู่ข้างหลังเราบ่
ข้างหลังเรา
โอ้
ข้างหลังเราล่ะ
13
ประมาณ 40 โลสิฮอดอัน
เออ เอา โอ้ แสดงว่าป้านาย เจ๊กรก็กำลังตามหลังมาว่าซั่นนะ เหลืออีก 13 โลถึง โอ้
พักหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ยัง
ถ้างั้นก็จะรอไปเป็นเพื่อนกันนี่แหละ ถ้างั้นนะ แล้วเขาประยุทธ์เขานั่นแหละ ไปหรือยัง
ยังไม่เห็น เราไม่กินข้าวเลย
ยังไม่หิว จริงๆ เลย เราจะเฝ้ารถรอให้
กินข้าวให้เราเนาะ
ไปไป เดี๋ยวมันจะหลับนะ กินข้าวเยอะไม่ได้ เดี๋ยวมันจะหลับ
พอกินข้าวก็นอนอีก
กระเลิ่ง กินอะไรกระเลิ่งแล้วมันจะจ่อย เออ กินแต่ข้าวแต่น้ำ ตื่นขึ้นมากิน
ขับเร็วๆ เรื่อยๆ รถน่ะ ขับช้าหลาย
คนอื่นเนี่ยสะ
นั่งถ่าเป็นชั่วโมงก็บ่มา
คนอื่นเด้
ใช่ว่าอยู่พุ้นอยู่อันหยังเกาะ
อยู่ไส
สิเข้าอันบุรีรัมย์บ่
อันนี้เราปราสาทเขาแม่นบุรีรัมย์บ่ปราสาทนี่
เออ มาแล้วบ่
โอ้ย ลมพัดเย็นเลยพี่น้อง
กินข้าว
หนาวแล้ว หนาวแล้ว ไปไป ไปกิน ไปกิน ไป โอ้ อากาศจังซี่แล้ว เข้ากรุงเทพฯ มันร้อนนะบัดนี้ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงจังซี่อันตรายครับพี่น้อง ห้วย คือไม่มีไฟแสงสีระยิบระยับพี่น้อง ไฟแสงสีระยิบระยับแท้ไปคาราโอเกะเนี่ย บ่แม่นเป็นคาราโอเกะบ่ ไปร้องเพลงจักเพลงสองเพลงเป็นจั่งใดพี่น้อง เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วซั่นน่ะ โอ้เจ๊ก่อนมา <laughs> ได้หมู่ได้พวกแล้วพี่น้องนึกว่าสิเดินทางผู้เดียวซั่นบัดนี้ โอ้ย อ้าวอย่างน้อยก็มีเพื่อนร่วมทางแล้วหนึ่งคันแล้ว เดี๋ยวสิสอบถามมัน เอิงเปาะแล้วก็ปายุทธแล้วก็ ไอ้อีกผู้หนึ่งไอ้บอลมาเอออีกผู้หนึ่ง น้องลำเพลินห้าน้องลำเพลินนำโชคห้ามาแล้วพี่น้อง <laughs> มาลำมาเต๋อ โอ้มาแอร์แล้ว <laughs> ตากตุลก่อนนาน นึกว่าไปฮอดกรุงเทพแล้ว นึกว่าไปฮอดกรุงเทพแล้ว เอ๊ะเพลออยู่
จ่ายเนี่ย
<laughs> ซื้อที่เหลือจะไปก้อนแล้วบอกหรือจะใส่
ไหนก่อนละมัน
พักไปดับเครื่องมัน
มันบ่ไหล
โรเบิร์ตกับมันของเขาไปเลยนะ โอ้พักยกกันเนาะ พักยกก่อนพักยกก่อนดับเครื่องก่อนพักเครื่องเนี่ย
เฮ้ยน้ำมันมีไปก่อนแล้ว
บ่น้ำมันเบิดบ่
ไปมันนี่ อยากมาดิ เติมน้ำมันไปหัน เติมแค่ขาย
พักรถก่อนพักรถก่อน
ถ้าไหนนั่นก็ว่า ไปหลัง
โอ้ มาเถอะนี่คือบู้เลยปลาได้วะ แต่ก่อนคือใส่ส่งขาสั่นเสือมากระลองมากระแรงอยู่ มื้อนี้มาเต็มยศเลยบ่นี่
เบตุลามาเบตุลามา
เฮ็ดตุลาอย่างอีก
ตุลามาใส่มาเลย
โอ้บู้เว้ยวันนี้ เนี่ยคือสูบสีเขียวแล้วบัดนี้ ทีมบ้อม รายงานเราจะก่อนรายงานดู พ่อใส่แล้วรายงานดู อย่าเฝ้าไป <laughs> พ่อใส่แล้วดิ
อ๋อสี่แยกประสาท
สียาประสาทอยู่จังหวัดไหน
จังหวัด
มั่วแล้ว
สุรินทร์
มั่วแล้ว
ก็ไปจ่าย ก็ไปจ่ายทำไมไม่เอาแม็กก็ไปจ่าย
เฮ็ดจะได้ก่อนเฮ็ดจะได้ก่อนปะนายถามเนี่ยเฮ็ดจะได้ก่อน คือได้ยินข่าวไปศรีสะเกษไปยังศรีสะเกษ GPS พาไปบ่
พอแล้ว
มันยังเขาไปยังศรีสะเกษ
ออกเรื่องเงี้ยว่านี่แหละ
ฮะ
ออกเรื่องเงี้ยว่านี่แหละ
โอ้ยนี่นึกว่าสิหมู่พวกสิไปป้าเลยนอนหลับไปตื่นนึงก็ได้ดิ แน่ประตูคือบ่ปิดแต่มันไผขึ้นครับ
ไม่น่าเอ้ยเขาไปศึกษานี้
ไป ย่างรอจักหน่อยก่อนนี่บรรยากาศจักหน่อยพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำตกน้ำตกจักหน่อยนะพี่น้องเด้อบรรยากาศ ถ่ายไปเพราะมันฮอด10นาทีพี่น้อง แต่ไม่ได้คลิปนึง โอ้เฮ็ดคลิปแล้วแม่นความเพิ่นเว้าอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิป10นาที10นาทีนี่ อัน เงินขึ้นเทื่อละ 2-3 เหรียญไปเลยพี่น้อง คนเบิ่ง 2-3 พันนี่เงินขึ้น 2-3 เหรียญหมดเลย โอ้ขนาดคนเบิ่งกัน 3,000 4,000 นี่ ขึ้น3เหรียญ4เหรียญบัดนี้ถ้าคนเบิ่งเป็นหมื่น 20,000 สิได้หลายเหรียญเลยนะครับพี่น้อง โอ้เฉพาะเขาจะเฮ็ดแต่คลิปบัดยามถ่ายทอดสดผัดคนเบิ่งเป็นหมื่นก็บ่ฮอดเหรียญครับ แตกต่างกันจะได้พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิป วิดีโอสั้นๆได้พี่น้องเด้อที่อุดหนุน ถือว่า ให้ทิปพิเศษได้นี่ครับเขามาเบิ่งในคลิปนี่ครับ รายได้ขึ้นมื้อละ10กว่าเหรียญบ่นี่โอ้เฮ็ดคลิป 4-5 คลิป สุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายครับ ถือว่าให้ทิปลุงตู่นะครับเด้อเข้ามาเบิ่งคลิปไปหลายนะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศสวยหรู แต่ละปั๊มมันก็เฮ็ดบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ โอ้พระอาจารย์เดินทางไปไสเนาะครับนี่ครับ
เออ
เดินทางไปไสก็ไปหลายนะครับมื้อนี้ครับ
โอ้ยไปกรุงเทพฯล่ะ
ไปกรุงเทพบ่ครับเพิ่นมีงานหยังครับ
งาน ขึ้นบ้านใหม่นะ
โอ้ ครับผมครับผม วัดบ้านพอก ศรีสะเกษ โอ้ คือบ่มีน้ำตกบ่ ปั๊มนี่ปตท.ปั๊มนี่บ่มีน้ำตกนะครับเนาะ โอ้อากาศลมพัดเย็นวีๆครับหนาวครับพี่น้อง เย็นจ้อยๆอยู่เลยครับ โอ้อีก300กว่าโลเลยเพื่อสิฮอดครับพี่น้อง300กว่าโลก็ประมาณ6ชั่วโมงตอนนี้มัน4ทุ่ม4 5 6 1 2 3 4ป๊าประมาณตี 4พี่น้อง ตี 4ตี 5พุ่นล่ะเพื่อสิฮอดครับ เดินทาง ทั้งวันทั้งคืน สุดยอดอีหลี กลับไปกรุงเทพยอมอย่างเดียวแหละพี่น้อง เวลาเดินทางไปกับเดินทางกลับโอ้ย คันสิฟื้น รวดเดียวก็บ่ได้นะครับ ต้องได้นอนพักผ่อนเอาแห้งครับกลางทางครับ คันสิฟื้นบ่ได้ครับลองฟื้นมาหลายรอบแล้วบ่ได้ ต้องได้นอนพักผ่อนครับ ตอนนี้ก็มีน้องเฮงๆ ครับ น้องเฮงคือรถลุงตู่ น้องเฮงครับ น้องลำเพลินนำโชค 5 เนี่ยครับ สองคัน ได้หมู่ได้พวกได้เพื่อนเดินทางร่วมกันแล้ววันนี้ครับพี่น้อง ปกติแล้วลุงโจก็สิว่าให้ไปเป็นกลุ่มแหละครับ รถบัสห้าคันก็ต้องไปเป็นกลุ่ม รถหกล้อห้าคันก็ต้องไปเป็นกลุ่ม แต่ที่นี่ออกมาแล้วมันลุงตู่บ่ไหวครับ ต้องได้จอดนอน หมู่พวกเขาก็เลยไปก่อน ฝืนบ่ได้ครับ ดีแต่ว่าปานายนำหลังมากอะ พอดีได้หมู่พอดีนะครับ ธุระแล้วบ่ ธุระนะ
แล้ว แล้ว
บ่ บ่ เอา คือรถมาจากไหนนี่
ที่ระเบียบมา
ไปเจอกันที่ไส
ปั๊ม ปั๊ม
โอ้ แล้วก็ให้คนที่มาแทนน่ะขับรถปิกอัพครับ ผู้ใดผู้ที่มา ลูกเขยบ่ ลูกเขยอีหลีนี่บ่
โอ้ ที่ว่า
คือว่าอยู่กรุงเทพฯ ซั่นน่ะ
คนละคน
คือมีลูกเขยหลายคน มีลูกสาวจักคน
สอง
เอาผู้ใดสิอยู่เมืองนอกซั่นน่ะ
นี่แหละ มาแล้ว
โอ้ มาแล้ว โอ้
มาทำมาหากิน
เออ เฮ็ดงานเก่งนี่แหละ ว่าคือบ่ให้มันมาเฮ็ดงานนำซั่นน่ะ
เอาค่าเรียนของเขาอยู่
บ่ โอ้
แก่อ้อยแก่หยังหมดแหละ
ฮะ
เรื่องขา เรื่องการอ้อยแต่ยังหมดแหละ
โอ้ ทั้งตัดอ้อย รับจ้าง หลายอย่างเนาะ กิจกรรม
ไปเที่ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเมียมากันได้
ฮะ
ถ้าเมียมากันไปส่งเที่ยวหนึ่งอยู่เนี่ย
บ่ โอ้ เฮ็ดงานเก่งปานนั้นนี่ เพิ่นว่านี่ คันมาสาวน้อยนี่จะมีเวลาพักผ่อนครับนี่ครับ คันมางานสาวน้อยมีเวลาหลับเวลานอน ถ้าอยู่บ้านนี่บ่มีเวลานอนครับ <laughs> มีแต่เวลาเฮ็ดงานอย่างเดียว เดี๋ยวจะเหียนสร้างเฮ็ดงานอย่างเดียวตอนนี้
ยามคืนไปขึ้นอ้อยแล้วไหม
ไปไสแล้วไปเหียนมาดิ
ใหญ่ตื่นเถอะ
บ่ <laughs> ได้การ ได้การระเบิด เอา โอเคครับพี่น้องครับ ความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าแล้วครับ ตอนนี้ยังอยู่ปั๊มน้ำมัน ปตท. ปราสาทครับ จังหวัดหยังปราสาทนี่ สุรินทร์บ่หรือบุรีรัมย์ สุรินทร์บ่ เออ สุรินทร์ครับพี่น้องครับ หลังจากที่พักเครื่องยนต์สักหน่อย สัก 10 นาที 20 นาทีก็สิเดินทางต่อครับ เพื่อสิฮอดประมาณตี 4 ตี 5 พุ้นนะครับพี่น้อง เอาใจซอยลุงตู่เด้อกับทีมงานนะครับเด้อ ขอบคุณทุกคนหลายครับที่มาติดตามรับชมครับเด้อ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็คือเก่าล่ะพี่น้อง อย่าอยู่ซื่อๆ นะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตู่คือเก่าล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ พอมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเบิ่งครับ นี่คือความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ เอา เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป สุขุสุคนครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ สวัสดีครับ